สวัสดีครับมาพบกับผมครับผมบ่าวสกลคนสว่างครับแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับ มื้อนี้ โมโหหิวในต่างแดนนะครับครัวอีสานในต่างแดนสิพามากินพี่น้องนะครับ อุ้ยอย่าว่าพี่น้อง ส้มปลาจ้อม ไอ สูตรไออุบลครับให้เอามาทอดใส่ไข่มาสั้นส้มปลาจ้อมพี่น้อง อันนี้ส้มปลาก็คือว่าเป็นปลาซิวประเทศอิสราเอลด้วยครับนี่ นะครับแต่ว่าเพิ่นให้เอามาใส่ไข่เพิ่นว่าเอามาทอดเพิ่นบอกกินดิบนะครับ
เหมือนหมดเลย
ไม่มุ่นแล้วก็สิมี ทอดหมูนะครับทอดหมูนำ แล้วก็30 กีบพี่น้อง บอกกินดิบอีกทอดอีกนะครับ <laughs> แล้วก็ตำบักหุ่งพี่น้อง มาแซ่บๆแล้วกันครับกับบ่าวสกลคนสว่างแล้วก็ทีมงานนะครับอยู่กับเสียหนึ่งตำแตงแล้วก็เชฟโจนะฮะเพิ่งตื่นนอนนะครับพี่แดงเด้
เอาเลยเลยครับ
เอาเลยบ่เอามากินแซ่บๆแล้วกันพี่น้องนะครับ ลุยเลยได้บัดนี่ ลุยเลยลุยเลยนะครับ โอ้นี่นะนี่นะ
เจ็ดเลย นี่
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอามือครับ เห็นหัวปะโจเห็นหัวปะ
ตอนมาแล้ว เฮ้ยเหรอ
เห็นเนาะ อ๋อนำเลยไหม นำเลยไหม
ยอดเลย
มาพี่น้องมา
โอ้ทุก
ไปก่อนเพื่อน
บอมันต่ำนะตรงนึง
อ๋อ
ของขวาของเขาต่ำ
ตัวยับนี่บ่เห็นตัว
ก็ได้พลิกเห็นไหม
ตัวยับมันนี่วะมือ
บอกอาญามือมันเศร้าเห็นนะ
ส่วนเลย เอาก็ต้องเห็นมือธรรมดา
ยามบังซ่องกล้องนะ
ได้เมื่อหลาเนาะพี่น้องเนาะ มา หลังจากเห็นงานมา เมื่อยพี่น้องจะมือป่ะเฮ้ยเพื่อน5 หรือ 6 วันเขาลากไปปะ
อาทิตย์นึงเหรอ
เกือบอาทิตย์ครับเข้างาน6 โมงเช้า เลิก 6 โมงแรงแล้วก็6
6 มื้อ
โมงครึ่งก็มีเกือบทุ่มหนึ่งก็มีเนาะ ครับ สินฮอดพี่น้องแฟนเพจอยู่นะครับทั้งพี่น้องแฟนเพจทั้งพี่น้องทาง YouTube นะครับ มาพี่น้องมา
6 มื้อเต็ม โอ้ นอนผิด
โอ้นอนแซ่บอีกคืน
เรื่องอะไรวะ
แบบ กินไอ ยาแก้แพ้ไปนะรับดีดี
เมียมันตีอะไรบุมันเตะตู้เย็นมันขึ้น
บอก
ตั้งเลยบ่ถอดบากเตะตั้งเลยมีจัดหรอ
มิดไหม อันนี้ทอดหมูพี่น้อง ทอดหมู คุยคำยังไงพี่น้อง
นอนบ่หลับบ่ อ้าว
น้องตื่นมาเช็คผล นี่หนึ่งกว่าบริวารกันคืดหลาย จะอยู่เบาตัวนี้เนาะจะอยู่เบาตัวนี้เนาะ ฝีมือไอ้เชฟหนึ่งตับแตงครับพี่น้อง หมักแตงบ่ค่อยมีต่ำนะเพื่อนง่ายเนาะ หมักแตงแพงเนี่ย หมักหุ่งพอได้เอาไปแลกกินกับไอ้พี่น้องอยู่ฟาร์มปากกล้วยนะครับ เขาไม่กิน หมักหุ่งไอ้ เจโมคนสวยเอามาให้ก็กินเมื่อไหร่เด้อ ครับเมื่อแล้วแทบอยู่ครับ เพื่อเอามาฝากมันเนาะ แทบครับ เฮ้ยบ่ได้เอามาประดับที่พักนี่เอาใช่ไหมเพื่อนเอาไหม
ทำเลย
ทำไงเลย
โอ้
มื่อนี้เขายุดจะคนเหรอ
เรียบเป็นข้อ
ทั้งหมดเหรอ
หก
ห้าหก
หกข้อ
โอ้ยุดเนี่ย ยุดกุ้ง เพื่อนเท่ากันสี่คนเลย มื่อนี้คนไทยยุดกันอยู่ หกท่านครับผมนะครับ หลังจากลากเงามา เมื่อเพราะ มันใช้แห้งหลายเนาะ ยิ่งปืนยิ่งอย่างลากสายยาง
ไม่เลย หลับดีครับช่วง
ไปได้ ส้มปลาจ้อม
เขาห้างว่ะ
ส้มปลาจ้อมพี่น้อง จะเอาไปทอด ขอทางเราเยอะ เรียกว่าแม่นบ่ไอ้แม่นบ่ไอ้ นี่พี่น้องเอาไปลองมึงก็30 กีบเอาไปทอดไอ้คลุกกับไอ้แป้งโกกินะครับ แต่มันคือจะบ่มีไปทอดดอกซอยจุกับสิมืดละบ้านเฮาเนาะ <laughs> บ่เหลือ
มันคือเหือ โอ้ ตกข้อตกงอนเลยวะ ตึงเมิดไหม เดี๋ยวข้อไปเลยวะ ตาย
สองทางก่อน ให้เบิ่งซื้อพี่น้องบักพริก แดงๆ บอกว่ากินครับเผ็ด
เอ้ย
<laughs> ลองดู
น้ำมัน หวานเลย
หวานเยอะ หวานอีกแล้ว อันนี้บ้าทุกคนนึกออก
เบิ่ง
อยากกินหวานเลย
เนี่ย โหระพาพี่น้อง ผักโหระพา มันงามนะ ไปเด็ดมา ก็จะมันแตกครับ มีกลิ่นไหมหมู บางอย่างคือว่ามีกลิ่นไหม หมูก็ลงด่วนนะไม่ต้องปิด เอามาแช่ตู้เย็นไว้ บักหุ่งกับเมื่อละพี่น้องเมื่อแล้วสิได้อันโทรไปหาพี่น้องแรงงานไทยอยู่มั้ยนี่นะครับ เอา อย่างไรไปแลกบักหุ่งกินเถอะ ผมเห็นหมักน้ำพี่น้องหมักน้ำอยู่ไอ้ต้นมะขามติมนะครับ อยู่เบ้าดังพี่น้อง เอาไว้คั่วกับ ไก่ไหม้พี่น้องไก่ไหม้ <laughs> หมักน้ำนะ นี่ปลาหมึกนี่
เดไปบังตะหนากล้องมือ
มองนั่งนี่ว่ะ เห็นมือเก้าเพื่อน
นี่มันก็บังแล้ว
เป็นหยัง
นี่
เอาสะดวกสบายไปเลย โอ้ มันต้องหาซ้ายเท่าเนาะ หาซ้ายตรงนี้เนาะ
ว่าแต่มันแล้วดื้อมันบังกล้องนะ
พี่น้องย่านบังกล้องท่านบังกะบ่เป็นอย่างน้อยพี่น้องเนาะเบิ่งคือเก่าแล้วครับ <laughs> กินน้ำมือเก่าเพิ่นเบิ่งเขากินคือเก่าเพื่อนเด้อ รายการเข้ามื้อนี่ ตอนนี้บ้านจักโมงเหรอ9 โมงกว่าเนาะเพราะว่าเขาลงมากินข้าวแล้ว
10 โมง
10 โมงบ้านเฮาตอนนี้ก็จะประมาณบ่าย 2ด้วยพี่น้อง ตอนกำลังไว้ถ่ายคลิปนี่นะครับ นี่ก็10 โมงแล้วล่ะ10 โมงเช้าพี่น้อง เข้าท่าของเพื่อนอยู่ส้มประจำ
ใช่
เอาไปทอด น้องใส่น้ำเหรอ
พริกหน่วยครับใส่พริกหน่วยครับ
นี่ แต่ทำนี่บ่าวสกลกับเพชรเหรอพี่น้อง ปลาหมึกพี่น้อง ข้าวใส่โหระพา เห็นโหระพาสิกินทอดก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาเนาะ เนี่ย
ไปไป
เอา นึกว่าไปแล้ว
มา
มาไปเลย
ฟอกสอง
ถามมาไปแล้วเพราะว่า ก็เลยไปเอิ้น
กินแล้ว มามาเยอะ
เอาเติ้นเดี๋ยว จะมาลงมาบ่
มาพูด ต้นทางมันนะครับต้นทาง กินเลยเห็นหัวไหมเนี่ย เห็นหัวเห็นตัวไหม
เห็น ผมไปก่อนเปิดข้างละ
แซ่บหลายนัวหลาย โอเคครับวันนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนนะครับ แซ่บๆต้องกันพี่น้องนะครับ มายั่วๆ อันนี้กับทอดหมูนะครับ ตำหุ่งไส้ปลาหมึกกะเริ่มจากเมื่อแล้วนะครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คอยให้กำลังใจบ่าวสกลแล้วก็ คอยเมตตานะครับถ้าบ่มีพี่น้องในวันมื้อนี้กับบ่มีบ่าวสกลในมื้อนี้กันนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ ยอดไลค์ยอดแชร์จากพี่น้องป้องปายทุกคนนะครับผมเนาะก็ดันให้บ่าวสกลฮอต หมื่นคนติดตามบ่าวสกลก็ จะมีช่องทางอีกช่องทางหนึงก็คือว่าสร้างรายได้ได้นะครับผมเนาะก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เมตตาครับสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนครับกับทีมงานฟาร์มไก่ครับสวัสดีครับ ปุ่มแดงนะปุ่มแดงนะ